บทที่ 8 อยู่เพื่ออะไร ผมมักจะได้ยินผู้คนพูดบ่อยๆว่า ทำเพื่อลูก หาไว้ให้ลูก แล้วก็ขยันขันแข็งทำงานอย่างหนัก บางคนก็บอกว่าต้องสร้างเนื้อสร้างตัว ต้องทำมาหากิน ต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เหล่านี้คือเหตุผลหลักที่ทำให้คนขยันทำงานอย่างทุ่มเท ทุกคนมุ่งหน้าสร้างอนาคตกันอย่างจริงจัง การทำงานหนัก ความขยัน และความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่จำเป็นในการมีชีวิตอยู่ ความขี้เกียจทำให้เกิดความทุกข์ยากและปัญหา และความขยัน ความมุ่งมั่นที่ผิด สร้างความทุกข์และปัญหามากกว่าความขี้เกียจ ผมมองเห็นความขยันและความมุ่งมั่นของคนส่วนมากกำลังมุ่งไปในทางที่ผิด ดูเหมือนทุกสิ่งที่เราทำ ทุกความพยายามที่เรากำลังมุ่งมั่น ล้วนแต่มีการทำลาย บางครั้งก็อดสงสัยไม่ได้ว่า สายตาผมผิดปกติไหม ความคิดของผมผิดปกติไหม ทำไมผมถึงมองโลกเห็นแต่แง่ร้าย คนหลายล้านล้านคนกำลังทำงานอย่างหนักแบบปากกัดตีนถีบ เพื่อทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ทุกวินาทีคือการทำลายล้าง เมืองทั้งเมืองเกิดการทำลายภูเขา ทำลายแร่ธาตุ ทำลายป่า ทำลายน้ำ ทำลายพืชและสัตว์ ทำลายอากาศ เพื่อที่เราจะได้ภาคภูมิใจกับตึกสูงๆ ทางต่างระดับที่สวยงาม โบสถ์ วัด เจดีย์ ที่สักการะที่สวยงาม อาหารทุกค่ำ น้ำทุกหยดที่ดื่มกินเข้าไป เราได้มาจากการทำลายทั้งหมด ทำลายดิน ทำลายป่า ทำลายน้ำและอากาศ โดยใช้สารเคมีบีบคั้นมันออกมา เวลาจะกินน้ำก็ต้องมีพลาสติกห่อหุ้มก่อนทุกครั้ง แค่จะดื่มน้ำสักอึกเนี่ยก็ต้องมีขยะเป็นพลาสติก1ชิ้นทุกครั้งไป ทุกอย่างที่เราใช้จะต้องเกิดขยะขึ้นเสมอ ขยะเหล่านี้ก็จะไปทำร้ายชีวิตอื่นๆ รวมทั้งชีวิตของเราด้วยต่อไป เรากำลังรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกคนบริโภคมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ การที่คนบริโภคมาก เราเรียกมันอย่างภาคภูมิใจว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ ในแต่ละ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี เราก็จะเฝ้าวัดการเติบโตนี้อย่างใจจดใจจ่อ ว่ามันโตกี่เปอร์เซ็นต์ เรามักจะใช้คำพูดที่คนส่วนมากไม่เข้าใจมาอธิบายกระบวนการการเติบโตนี้ว่า GDP GNP เป็นต้น เพื่อทำให้มันเข้าใจยาก แล้วคนก็ไม่ได้สนใจ เพื่อให้คนหันไปสนใจสิ่งง่ายๆแทน คือการบริโภคมากขึ้น ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือ ตัวเลขของการเติบโตทางเศรษฐกิจ คือดัชนีบอกความเร็วในการทำลายตัวเองของมนุษย์ หรือการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ หรือเป็นดัชนีบอกขนาดความทุกข์และปัญหาของผู้คนได้ชัดเจนที่สุด แต่นักเศรษฐศาสตร์จะใช้คำพูดที่ตรงข้ามกับความจริงว่า การที่ผู้คนบริโภคมากขึ้น หมายความว่าผู้คนมีความสุขมากขึ้น เราใช้ระบบการศึกษาล้างสมองคนให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลอกให้คนหลงใหลกับการบริโภคอย่างไม่ลืมหูลืมตา การบริโภคมากคือความเจริญก้าวหน้า ยิ่งคนใช้จ่ายเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจโตมากเท่านั้น เราเรียกมันว่าความเจริญก้าวหน้าที่ทุกคนภูมิใจ ความเป็นจริงก็คือคนใช้จ่ายเงินมาก หรือการบริโภคมาก คนจะยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น เพราะการบริโภคมาก หรือมีของมากเกินไป ย่อมเป็นทุกข์เสมอ การกินมากเกินไปก็ทำให้เกิดโรค การมีมากก็เป็นภาระมาก อะไรก็ตามที่มีมากเกินไป มันจะกลายเป็นขยะ เป็นพิษรุนแรงเสมอ แม้แต่เงินหรือทรัพย์สินต่างๆ ถ้ามีมากเกินจำเป็น ก็กลายเป็นขยะที่จะต้องดูแลด้วยความยากลำบาก ซึ่งการดูแลโดยใช้เวลาอันมีค่าที่สุดของเราเสมอ ที่สำคัญก็คือ มันเป็นขยะภายในใจเราด้วย ขยะทางใจทำให้เกิดความกลัว ความกลุ้มกังวล ความเครียดที่ฝังลึกและติดแน่น ขยะทางใจกำจัดยากที่สุด เพราะมันติดแน่น ในขณะเดียวกัน การบริโภคมากก็คือการใช้เงินมากขึ้น หมายถึงการทำงานมากขึ้น การทำงานมากขึ้นทำให้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว เวลาพักผ่อนลดลงหรือหายไป สิ่งที่เกิดตามมาก็คือความเหินห่าง ความเหงา โดดเดี่ยว ไม่มีความรัก ความผูกพันในครอบครัว ความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจกัน มีมากขึ้น เกิดการทะเลาะวิวาท ตัวเองก็เป็นทุกข์และเหน็ดเหนื่อยฝังลึก ครอบครัวแตกสลาย มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ชีวิตพังทลาย ทำให้ชีวิตว่างเปล่า ไม่มีความหมาย การทุ่มเทอย่างหนักหน่วงและยาวนาน กลายเป็นสิ่งที่สูญเปล่าอย่างน่าเสียดาย การบริโภคมากคือการใช้มากและกินมาก แต่ทุกอย่างที่เราบริโภคหรือกิน ล้วนแต่เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ยิ่งบริโภคมาก ยิ่งหมดไว ทรัพยากรที่ทดแทนไม่ได้ พวกน้ำมัน แร่ธาตุต่างๆ ก็ถูกใช้อย่างฟุ่มเฟือยจนหมดลงอย่างรวดเร็ว ทรัพยากรที่ทดแทนได้ เราก็ใช้ฟุ่มเฟือยเกินไป จนมันเกิดทดแทนไม่ทัน มองดูคนทั่วๆไปทุกอย่างเนี่ยเคลื่อนไหว คือการทำลาย แค่กินลูกอมสักเม็ดก็ก่อให้เกิดขยะพลาสติกขึ้นมา อย่างน้อย1ชิ้น พลาสติกเหล่านี้มาจากน้ำมันที่มีจำนวนจำกัด ไม่อาจเกิดมาทดแทนใหม่ได้เรื่อยๆ มีรถ มีบ้าน มีเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ล้วนแต่ต้องใช้ทรัพยากรมากมาย แต่เรากลับใช้มันอย่างทิ้งขว้างเหมือนของไม่มีค่า เพราะเรารู้ว่าเราซื้อใหม่ได้เสมอ ชาวบ้านทำไร่ไถนา เขาก็ตัดโค่นป่าลงทุกวัน เผาทำลาย เอาสารเคมีไปฆ่าหญ้า ฆ่าแมลง ทำการเกษตรแบบขูดรีดธรรมชาติอย่างหนักและรุนแรง จนผืนดินแห้งตาย น้ำก็เหือดแห้ง ป่าที่เคยชุ่มเย็นก็หดหายไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน เมืองก็เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ป่าคอนกรีตแผ่คลุมพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เร็วเหมือนกับการหายไปของป่า วิถีชีวิตของผู้คนก็สร้างมาตรฐานในการอยู่การกินสูงขึ้น หมายความว่าต้องบริโภคมากขึ้นนั่นเอง ใครมีมากบริโภคมาก ซื้อมาก ก็จะหมายความว่าอยู่ดีกินดี มีชีวิตดี ในสภาวะปัจจุบันผมมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองและลูกหลานเลย ว่าเราจะอยู่กินกันยังไงต่อไป ในขณะที่ทรัพยากรที่เราใช้หล่อเลี้ยงชีวิตทุกวินาทีกำลังถูกผู้คนแข่งขันกันถลุงทำลายอย่างสนุกสนาน ชีวิตผู้คนเริ่มทุกข์ยากลำบากมากขึ้นหลายเท่าตัวอย่างรวดเร็ว เราเริ่มเผชิญกับวิกฤตแทบทุกด้าน อากาศเริ่มแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก แทบจะไม่มีฤดูกาล อุณหภูมิโลกร้อนขึ้น ภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดถี่ และแรงขึ้นเรื่อยๆ วิกฤตทางเศรษฐกิจก็กระหน่ำเข้ามา เงินเฟ้ออย่างรวดเร็ว การเอาเปรียบทางเศรษฐกิจเริ่มลึกและแรงขึ้น นักธุรกิจเริ่มเข้าไปเขียนกฎหมายเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเอาเปรียบและขูดรีดผู้คนได้มากขึ้น เขาทำให้การปล้นสะดมผู้คนจำนวนมากๆ เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายที่เขาเขียน คนจำนวนมหาศาลถูกบังคับให้เป็นทาสโดยไม่รู้ตัว ความอดอยาก หนี้สิน ทำให้ความเครียด กลุ้ม และความกลัวแผ่คลุมไปทุกหย่อมหญ้า วิกฤตทางอาหารเริ่มรุนแรงมากขึ้น ไม่แพ้กัน ความหลากหลายของอาหารลดลงอย่างรวดเร็ว เรามีอาหารมากจริง แต่มีไม่กี่ชนิด อาหารถูกผูกขาดโดยคนไม่กี่กลุ่ม และอาหารถูกพัฒนาให้ผลผลิตสูง แต่คุณภาพน้อยมาก แล้วยังปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นพิษ และฮอร์โมนที่เป็นอันตราย แต่ราคาอาหารพิษเหล่านี้แพงมาก คนจำนวนมากต้องทำงานทั้งวันเพื่อแลกอาหารพิษเหล่านี้วันละ3มื้อ จึงเป็นเหตุให้เกิดวิกฤตทางสุขภาพขึ้นอย่างทั่วหน้า แทบจะทุกครัวเรือนต้องมีคนป่วยอย่างน้อยหนึ่งคน ถ้าไม่เป็นเบาหวานก็เป็นภูมิแพ้ หรือมะเร็ง หรือความดัน หรือโรคหัวใจ แม้เราจะมีหมอที่ดีที่สุดมากมาย มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุด มีการบริการทางการแพทย์ที่แพงที่สุด มีความรู้ความเข้าใจโรคต่างๆดีที่สุด แต่เรากลับมีคนป่วยและตายมากที่สุด แล้วเรายังมีวิกฤตทางจิตวิญญาณ ทางวัฒนธรรม ทางสังคม จนคนต้องโดดเดี่ยวมากขึ้น เหงามากขึ้น สับสนมากขึ้น กลัวมากขึ้น นี่คือวิกฤตที่ยิ่งใหญ่และหนักหน่วงที่สุดของมนุษย์ ที่น่าแปลกใจก็คือ ไม่มีใครมองว่าวิกฤตเหล่านี้เป็นเรื่องใหญ่ ต่างคนก็ต่างเฉยเมย แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำลายล้างต่อไป โดยเฉพาะภาครัฐ ซึ่งมีหน้าที่หลักในการดูแลแก้ปัญหา ปรากฏว่าภาครัฐแทบจะไม่มีนโยบายในการจัดการกับวิกฤตต่างๆเหล่านี้เลย ตรงกันข้ามกลับมีแต่โครงการใหญ่โตมโหฬารที่ส่งเสริมการเร่งทำลายทรัพยากรมากขึ้น เช่น น้ำท่วม สาเหตุก็เกิดจากการไม่มีป่ากักเก็บน้ำ ชะลอน้ำให้ไหลช้า และซึมลงไปเก็บไว้ใต้ดินมากขึ้น แต่สิ่งที่รัฐทำก็คือการสร้างเขื่อน สร้างกำแพงกั้นน้ำ ซึ่งใช้เงินเยอะมาก และเขื่อนอยู่ได้ไม่นาน เก็บน้ำได้ไม่มาก ในขณะเดียวกันก็เพิกเฉยการตัดไม้ทำลายป่า รัฐตื่นเต้นกับการทุ่มทุนพัฒนาเทคโนโลยีแทบทุกชนิด แต่ไม่สนใจการพัฒนาทรัพยากร การพัฒนาเทคโนโลยีคือการทำลายทรัพยากรล้วนๆ เทคโนโลยีไม่ใช่การสร้างอะไรขึ้นใหม่บนโลกใบนี้ แต่มันคือการย่อยสลายธรรมชาติอันมีค่าที่สุด จำเป็นที่สุดในการหล่อเลี้ยงชีวิตเรา เพื่อให้มาเป็นขยะพิษเร็วขึ้น เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ชาวบ้านซื้อวิทยุเครื่องนึง เขาใช้มันนานกว่า 5 ปี เวลามันเสียก็ยังซ่อมแล้วซ่อมอีก ทุกวันนี้เราซื้อโทรศัพท์มือถือ ซื้อกล้องถ่ายรูป หรืออะไรอื่นๆ ส่วนมากเราใช้มันแค่ปีเดียว มันก็จะเสียซ่อมไม่ได้ ต้องทิ้งให้เป็นขยะ แล้วซื้อใหม่ การใช้อย่างฟุ่มเฟือยเหล่านี้ แทนที่รัฐจะเข้ามาควบคุม แก้ไข แต่รัฐกลับส่งเสริมโดยให้บริษัทผู้ผลิตได้สิทธิพิเศษมากมายในการทำธุรกิจ แต่ถ้าชาวบ้านคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกปักรักษาป่า รักษาแหล่งน้ำ หรือแค่ปกป้องตัวเอง จากขยะมลพิษที่บริษัทต่างๆปล่อยออกมา หรือโครงการของรัฐที่สร้างผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านตาดำๆเหล่านี้จะถูกฆ่า ถูกข่มขู่ ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเสมอ ในปัจจุบันเราแทบไม่มีใครสร้างทรัพยากรกันอีกแล้ว แทบทุกคนทำงานหนักมากกว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัย งานแทบทั้งหมดคือเร่งรีบทำลายทรัพยากร เราเห็นข้าวโพด มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์ม กำลังขยายพันธุ์กัดกินพื้นที่ป่าอย่างรวดเร็ว มันเหมือนมะเร็งร้ายที่รุกรามไปทั่วอย่างรวดเร็ว มองไปทางไหนก็เห็นแต่เขาโล้นๆ มีต้นไม้สูงๆแห้งตายยืนต้นเป็นแห่งๆ สีเขียวหาได้ยากที่สุด พื้นดินเป็นเถ้าถ่านสีดำเป็นบริเวณกว้าง บนท้องฟ้ามืดมัวด้วยกลุ่มควัน อากาศร้อนระอุ ไม่มีร่มเงาให้หลบซ่อน เข้าไปในเมืองก็มีแต่ป่าคอนกรีตที่ไม่มีชีวิต รถรา กลิ่นควัน กองขยะ ผู้คนที่ขยันกว่าเครื่องจักรวิ่งวุ่น ไม่มีเวลาคุยกับใคร ผมรู้สึกเหงาและเศร้าใจลึกๆ มองไปทางไหนเหมือนกับผมอยู่บนดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย มันหดหู่ คนเราเกิดมาทำไม เราทำให้ชีวิตมันยากลำบากทำไม เราทำลายตัวเองทำไม ในเมื่อเรามีทางเลือกที่จะอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ มีทางเลือกที่จะมีชีวิตที่อบอุ่น สนุกสนาน มีครอบครัว มีเพื่อนฝูงที่คอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างสบายใจ คนเราฉลาดมาก รู้มาก ทำไมไม่ใช้ความฉลาดทำให้ชีวิตง่ายขึ้น น่าอยู่มากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เวลาคนพูดว่า ฉันทำเพื่อลูก ทุ่มเทงานหนักเพื่อลูก หรือบางคนบอกว่า สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้ชีวิต มันเป็นคำพูดที่ผมไม่เข้าใจมันเลย ว่าเขาทำเพื่อลูกตรงไหน หรือสร้างความมั่นคงตรงไหน ในเมื่อเราเร่งรีบบริโภคทรัพยากรจนแทบจะหมดเกลี้ยง เราไม่เหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานใช้หล่อเลี้ยงชีวิตเลย แร่ธาตุก็หมด ต้นไม้ก็หมด ดินเราก็ทำลายจนปลูกอะไรแทบไม่ได้ น้ำเราก็ทำลายจนเน่าเหม็นและปนเปื้อนด้วยสารพิษจนดื่มกินไม่ได้ อากาศก็มีแต่ฝุ่นละอองและหมอกควันที่เป็นพิษ อาหารเราก็ทำลายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์จนแทบจะสูญพันธุ์ไปหมด ที่เหลือเป็นอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ ก็ถูกพัฒนาให้กลายเป็นชีวิตที่วิปริต อ่อนแอ และเป็นพิษ จนคนเริ่มแพ้อาหารมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบครอบครัวที่เคยอบอุ่น เราก็ทำลายจนคนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกไม่ได้ ความเป็นชุมชน เป็นสังคมเริ่มพังทลายลง จนคนเริ่มอยู่กันแบบโดดเดี่ยว เหงาหงอยมากขึ้น เราบอกว่าเรารักลูก เราทำเพื่อลูก แล้วหาเงินหาทองมากองไว้ให้ลูก แต่เงินทองมันกินไม่ได้ มันเลี้ยงคนไม่ได้ มันเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่สิ่งที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิต และเงินทองมันเกิดจากการเปลี่ยนสิ่งที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตที่มีจำกัด แปรรูปให้มันเป็นเงินทอง ยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ สิ่งที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตหรือทรัพยากรก็ยิ่งลดลง การที่คนรวยมากขึ้น หมายความว่าจะมีคนที่อดอยากเป็นทุกข์มากขึ้น และเราจะเผชิญกับภัยพิบัติมากขึ้น บ่อยขึ้น ความร่ำรวยไม่ใช่สิ่งที่เอื้อให้ชีวิตดีขึ้น หรืออยู่ได้นานขึ้น แต่มันจะดึงพวกเราเดินเข้าไปสู่จุดจบของชีวิต และจุดจบของเผ่าพันธุ์เร็วขึ้น ผมเห็นคนเก่งคนฉลาดเต็มบ้านเต็มเมือง พวกเขาต่างขยันขันแข็งทำงานอย่างหนัก แต่ผมมองไม่ออกเลยว่าเขาทำไปทำไม ทำเพื่อใคร ทำให้ผมคิดเหมือนคนอื่นไม่ได้ เป็นเหมือนคนอื่นไม่ได้ เพราะตอบคำถามตัวเองไม่ได้ว่าเราขยันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรกัน มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกัน ผมเลยตัดสินใจเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนบ้า เป็นคนไม่ทำมาหากิน ไม่สร้างเนื้อสร้างตัว ไม่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกัน ผมแค่อยากมีชีวิตง่ายๆ เลี้ยงดูตัวเองได้โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่สร้างภาระให้กับชีวิตอื่นๆมากนัก แค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่เขา ผมไม่ปฏิเสธเทคโนโลยี ไม่ปฏิเสธเงิน ไม่ปฏิเสธความเจริญก้าวหน้า เพราะมันมีอยู่แล้ว ต้องใช้มัน แต่ผมใช้เท่าที่จำเป็น และใช้ให้น้อยที่สุด แค่นี้เองที่ผมต้องการ และผมใช้ชีวิตแบบนี้ยาวนานเรื่อยมาจนปัจจุบัน แม้ไม่มีอะไรมากมายเหมือนคนทั่วไป แต่ผมรู้สึกอบอุ่น มั่นคง สนุกสนานแทบทุกวัน ผมไม่มีความฝัน ไม่มีอุดมการณ์ใหญ่โตเหมือนคนอื่น แค่เพลิดเพลินกับครอบครัว กับเพื่อนฝูง เพลิดเพลินกับการทำนาทำสวน เพลิดเพลินกับสายลมเย็นใต้ร่มไม้ในวันที่แดดร้อน แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับชีวิตชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง